สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมานำเสนอในตัวของอันนี้เป็นตัวแปลงสัญญาณในรูปแบบของตัว Hard Disk นะครับในรูปแบบของ IDE นะครับมาเป็น SD Card นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็พอดีว่าได้เข้ามาร่วมในกลุ่มของคนที่ชอบเล่นคอมพิวเตอร์โบราณอะไรพวกนี้นะครับผมก็ส่วนมากกลุ่มพวกนี้คือเขาก็เล่นแบบกลุ่มพวกเขาจะเล่นพวกคอมพิวเตอร์แบบเก่าๆยุคหลายสิบปีเลยนะครับผมก็ส่วนใหญ่คอมพิวเตอร์ในยุคนั้นเนี่ยก็ยังคงใช้รูปแบบของ Harddisk ที่เป็น IDE ก็จะเป็นแบบสายแพในช่องนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Harddisk นะครับผมนี่ตัวอย่าง Harddisk ที่เป็น IDE มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็จะสังเกตก็คือมันจะไอตัวของช่องสัญญาณอะไรต่างๆก็จะจะเป็นลักษณะเป็นสายแพใหญ่ๆแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นอ่า jumper นะเพื่อตั้งโหมดได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็ได้อ่าล้มหายตายจากไปแล้วในปัจจุบันนะครับผมก็ถูกแทนที่ด้วย SATA นะครับผมแล้วก็ตัว SATA เนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วย เอ็ม ดอท ทู ในอนาคตนะครับผมก็ตอนนี้คือคนก็เริ่มไม่เล่นพวก Hard Disk หรือ เอส เอส ดี ที่เป็น SATA แล้วนะครับก็จะไปทาง interface ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู แล้วนะครับผมส่วน IDE นี่คือหมดสิทธิ์นะครับผมก็จะพบได้กับพวกอุปกรณ์เก่าๆนะครับผมก็คิดว่าน้องๆหนูๆหรือว่าคนที่แบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเราก็ได้นะครับผมนะไอ interface ที่เป็น IDE แบบนี้ครับผมแล้วก็ไอส่วนที่เป็น jumper ตัวนี้นะครับผมก็เขาจะไปตั้งค่าในส่วนของตัวโหมดของตัว drive นะครับผมว่าให้ทำงานในโหมดไหนครับก็จะมีโหมด master โหมด slave นะครับผมก็เนื่องด้วยความที่เป็น IDE นะครับผมก็เขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะพ่วง disk หรือ drive อื่นๆที่เป็นสายแพอันเดียวกันได้นะครับผมโดยตัวสายแพเนี่ยเขาจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหมือนพ่วงออกจากกันนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะตั้งโหมดในตรงนี้ให้เป็น master หรือ slave ได้นะครับผมซึ่ง hard disk เนี่ยถ้าเอาไว้ใช้ในสำหรับในการบูตเนี่ยเราจะต้องตั้งให้เป็นโหมด master เท่านั้นนะครับผมมันถึงจะสามารถทำงานได้นะถ้าเป็นโหมด slave ก็เอาไว้สำหรับแบบเก็บข้อมูลทั่วไปอะไรพวกนี้หรือจะต่อกับพวก drive ซี ดี ROM หรือจะเป็น drive อื่นๆที่ต้องใช้ interface แบบนี้นะครับผมส่วนนี้นะมันต้องจำเป็นที่จะต้องตั้งนะโอเคนะครับผมก็ในส่วนของ interface IDE ในตัวส่วนของ hard disk ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่เนื่องจากว่าอ่าตัวนี้มันเป็น hard disk แบบรุ่นเก่านะครับผมก็มีข้อจำกัดมากมายนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ที่พบเห็นแล้วก็ใช้งานได้ก็จะเป็นพวกของเก่าๆที่แบบมีบางคนเก็บเอาไว้แล้วมันก็ยังพอใช้งานได้อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ถ้ามันใช้งานได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าวันไหนเกิดมันเสียขึ้นมาก็ก็ช่วยไม่ได้นะครับผมอะไหล่ไม่มีแล้วนะ มันก็เลยมีอุปกรณ์ที่มาทำงานแทนที่ตัว Harddisk ที่เป็น IDE เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็มีลักษณะหน้าตาแบบนี้ก็คือก็จะเป็นช่องต่อตัวส่วนของ IDE นี่ตรงนี้นะครับผมเราก็มีช่องต่อไฟเลี้ยง ซึ่งหัวไฟเลี้ยงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ก็จะเป็นแบบก็จะเป็นส่วนของช่องเสียบธรรมดานะครับผมหรือจะจะเป็นในตัวของ floppy disk นะครับผมก็ไอตัว floppy disk ก็ก็ล้มหายตายจากไปแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่ายังมี power supply ในหลาย ๆ รุ่นนะครับผมก็ยังมีช่องเสียบแบบนี้อยู่นะเราสามารถที่จะเอาขาเสียขาตัว power supply มาเสียบตรงนี้ได้นะครับผมก็จะได้เอาพวกหัว power supply อะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้เอาไปต่อกับอย่างอื่นก็ได้นะจะได้เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะเพราะว่าพอร์ตตรงนี้ก็ไม่มีใครใช้แล้วนะครับผม floppy disk นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสล็อต SD card นะครับผมก็ SD card จะเป็นสล็อตแบบการ์ดตัวใหญ่นะครับผมเป็นเมมกล้องนะครับผมก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ micro SD นะครับผมนี่ครับแบบตัว SD card เป็น SD card แบบธรรมดานะครับแต่เราสามารถใช้ micro SD card ได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้ตัวแปลงให้เป็น SD card ขนาดปกติแล้วก็เสียบเข้าไป หรือคุณสามารถหาซื้อไอ้แบบนี้ได้นะครับในรูปแบบของการ์ด micro SD นะครับผมก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเขาจะขายตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นตัวแปลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเราก็จุดที่ไม่เหมือนกันกับในส่วนของตัว Harddisk นะครับผมตรงที่ว่า Harddisk เนี่ยเขายังมีในส่วนของ jumper นะครับผมเอาไว้เลือกโหมดได้ว่าจะทำงานในโหมด Master หรือโหมด Slave นะครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มี jumper ตัวนี้นะครับผมแล้วจะทำไงล่ะถ้าเราถ้าเราจะต้องตั้งให้มันเป็น Master หรือ Slave นะครับผมก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมซึ่งจะต้องใช้วิธีเสียบที่ตัวสายเอานะครับผมซึ่งตัวกระบวนการนี้เขาจะเรียกว่า cable select นะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูของจริงกันว่ามันมันเป็นยังไงนะโอเคนะครับผมก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวแปลง Hard Disk IDE เป็น SD card นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของการติดตั้งและใช้งานกันดูนะครับว่ามันจะมีเป็นอย่างไรนะครับ ครับก่อนที่จะ ไปติดตั้งแล้วก็ไปใช้งานนะครับผมก็ สำหรับคนที่ จะใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับเอาไว้ติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยก็อาจจะต้องมี กรรมวิธีที่พิเศษสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้เอาไปลงบน Linux นะเพราะว่าจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยคือไอตัวการ์ดแปลงตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ร่วมกันกับ partition อื่นที่ที่ไม่ใช่ของทางฝั่ง Windows นะซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับที่เขาเอาไปใช้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่าคนที่เอาไปใช้ก็เอาไว้ลง Windows Windows แบบ เก้าห้า เก้าแปด Windows มี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้ก็ลงได้นะครับผมไม่มีปัญหามันสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าว่าถ้าเอาไปลงบน Linux เนี่ยถ้าเราลง partition ปกติไปเนี่ยก็ ลงติดตั้งเสร็จแล้วก็บูตขึ้นมาปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถที่จะบูตได้แล้วก็มันไม่เห็น partition นะครับผมก็ เรามีวิธีที่จะเลี่ยงมันนะครับให้มันสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็สามารถที่จะบูตได้นะครับผมสำหรับคนที่เอาไปติดตั้งบน Linux นะซึ่งเงื่อนไขไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นก็คือคุณจะต้องมี partition ตัวแรกนะครับผมเป็นแบบ partition แรกเลยสายสุดเลยนะครับเป็นชนิด แฟต สามสิบสอง นะครับขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่เป็น partition แรกและเป็น format แบบ แฟต สามสิบสอง เท่านั้นนะครับนี่ไว้แปะไว้ตรงนี้เลยที่เหลือเนี่ยจะเป็นเอ่อ swap หรือจะเป็นเป็นเอ่อ อี เอ็กซ์ ที สี่ เป็น บี ที อาร์ เอฟ เอส หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วหลังจากนี้ก็จัดมันให้เต็มที่เลยสำหรับไว้ลง Linux หรือไว้ลงอะไรต่ออะไรแต่ว่าต้องมี partition แรกเป็น แฟต สามสิบสอง นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยที่บอกว่ากำหนดขนาดได้เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าตัวชิปเนี่ยเข้าใจว่ามันมันจะอ่านตัว partition ที่เป็น แฟต สามสิบสอง ขึ้นมาก่อนนะเมื่อมันอ่านเจอปุ๊บมันก็จะเริ่มบูตซึ่งซึ่งตัวบูตเนี่ยมันไปบูตที่ partition ที่เป็น อี เอ็กซ์ ซี อี เอ็กซ์ ที สี่ ตัวนี้แทนนะไม่ใช่ แฟต สามสิบสอง ตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นพื้นที่เปล่าๆที่เอาไว้เก็บข้อมูลทั่วไปได้นะครับผมก็อันนี้ก็คือแบ่งเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับผมก็ในตัวอย่างเนี่ยผมแบ่งไว้ราวๆประมาณหนึ่งกิกนะแต่ว่ามัน format ไปแล้วมันก็เหลือเก้าร้อยฟาเมกะไบต์นะก็เอาไปลงอะไรต่ออะไรได้นะครับผมนิดๆหน่อยๆครับก็เอาไว้นี่นะเอาไว้นะครับผมซึ่งมันต้องมีนะครับบังคับมีนะครับซึ่งไอ้ กรณีนี้เนี่ยคือที่ Windows มันไม่มีปัญหาเพราะว่า Windows เนี่ยเขา format เป็น แฟต สามสิบสอง อยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคนที่จะเอาไปลง เอ็กซ์ พี นะครับที่เป็น partition แบบ เอ็น ที เอฟ เอส เนี่ยตัวแปลงตัวนี้มันจะมองเห็นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ลองนะครับผมก็ใครที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับก็สามารถเอาไปลองได้นะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยแล้วอาจจะต้องใช้วิธีเดียวกันก็คือต้องสร้าง partition แฟต สามสิบสอง เปล่าๆไว้อันหนึ่งแล้วก็ที่เหลือค่อยเอ่อเป็น เอ็น ที เอฟ เอส อะไรพวกนี้หรือจะลง Windows ในรูปแบบของ แฟต สามสิบสอง ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัว Windows เอ็กซ์ พี เขาก็รองรับ partition แบบ แฟต สามสิบสอง อยู่นะครับในส่วนของ Linux เนี่ยคือต้องบังคับเลยว่าต้องมีแล้วก็ที่เหลือก็ลงเอ่อ swap หรือลง partition ตัวที่เป็น อี เอ็กซ์ ที สี่ บี ที อาร์ เอฟ เอส อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ distro ตัวไหนนะครับผมก็ในส่วนของตัวเอ่อเรื่องของ partition ในตัวของใน SD card นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะถอด SD card เอาไปติดตั้งนะครับผมแล้วก็ไปบูตดูว่ามันเป็นยังไงเราเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับก็ในนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการติดตั้งแล้วก็ใช้งานในตัวของ การ์ดแปลงตัว IDE เป็น SD card ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็คือเนี่ยครับผมก็เราก็เสียบไฟเลี้ยงนะครับจาก power power supply มานะครับผมก็อันนี้ก็สามารถที่จะเสียบไปทั้ง Molex แล้วก็ตัว floppy disk ซึ่ง power supply ผมเนี่ยมันไม่มี floppy disk เราก็สามารถที่ใช้ Molex สี่ pin ตัวนี้ได้นะครับผมทีนี้เนี่ย ตอนนี้เราจะมาต่อสาย IDE นะครับผมนี่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นสาย IDE นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงก็มันมีหน้าตาแบบนี้เป็นลักษณะเป็นสายเพนะครับผมก็กี่ pin ผมจำไม่ได้แล้วมีข้างในมีกี่เส้นนะครับซึ่งตอนนี้มันจะเป็น สายสัญญาณแบบ เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผมซึ่งปลายเส้นเนี่ยก็จะจะเสียบอยู่กับเมนบอร์ดนะครับผมแล้วก็ปลายทางนี้นะครับผมก็เอาไว้ต่อกับพวก Harddisk หรือจะเป็นพวก ซี ดี รอม อะไรพวกนี้นะก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีเหมือนลักษณะการพ่วงกันอยู่นะครับผมทั้งสองเส้นทั้งสองหัวก็ทั้งสองหัวนี้เลยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับ พ่วงในลักษณะที่เป็น Master กับ Slave นะครับผมก็ อย่างที่ได้เคยอธิบายไปในส่วนของตัว Set Jumper ใน Hard Disk นะครับผมซึ่งไอสายที่เป็นลักษณะแบบนี้มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันสามารถรับรู้ได้ว่าเสียบเข้ากับตัวช่องนี้นะครับจะเป็น Master แล้วก็เสียบเข้ากับช่องนี้ก็จะเป็น Slave นะครับผมตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันสามารถรับรู้ได้ซึ่งไอกระบวนการนี้เขาเรียกว่าเอ่อ cable select นะครับผมซึ่งถ้าเราเสียบตรงนี้จะเป็น master แล้วเสียบตรงตรงตรงนี้นะครับหัวนี้จะเป็น slave นะครับผมถ้าเราตั้งในส่วนของตัว jumper hard disk ให้เป็นโหมด cable select นะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยไอ้ cable select บางทีมันก็ไม่ทำงานนะครับมันมันก็อาจจะทำให้เออมันชนกันนะครับผมเวลาเอ่อบูตเข้า BIOS อะไรเงี้ยมันมองไม่เห็นไดนะครับผมมันอาจจะเห็นอันใดอันหนึ่งหรือมันอาจจะไม่เห็นเลยหรือบางทีก็เห็นครบเลยก็มีนะครับหรือมันเห็นสลับกันมั่วซั่วกันหมดนั้นก็ในในในยุคนั้นเนี่ยก็ก็ถือว่าค่อนข้างลำบากพอตัวเลยนะครับนะพอมาเป็น ยุค SATA เนี่ยมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมมันก็เลยทำให้เอ่ออะไรๆมันก็ง่ายขึ้นนะครับเสียบไม่ต้องมี jumper ไม่ต้องมีอะไรนะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราเสียบนะครับผมก็เท่าที่ลองเสียบกับตัวการ์ดแปลงตัวนี้นะครับผมจะต้องเสียบในส่วนที่เป็นเส้นที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับผมตรงนี้ไม่ใช่ปลายตรงนี้ไม่ใช่ปลายตรงนี้นะถ้าเสียบปลายตรงนี้เนี่ยตัว BIOS มันมองไม่เห็นนะครับต้องเสียบอันนี้นะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าเออเครื่องของท่านอื่นๆนะครับที่เคยใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงครับก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้ดูก่อนนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งแล้วก็เสียบ SD card แล้วก็ปล่อยให้เครื่องเปิดทำงานแล้วนะครับผมก็จะมีไฟทั้งหมดสองสีนะครับผมก็จะมีไฟ power แล้วก็ไฟ Card detect นะครับผมซึ่งถ้าเราไม่เสียบการ์ดลงไปเนี่ยไฟ card detect มันจะไม่ทำงานแล้วก็มันจะทำให้เครื่องมันบูตไม่ได้นะครับผมเราต้องใส่การ์ดให้ไฟมันขึ้นนะแล้วก็ไฟตรงกลางมันจะมีไฟตรงกลางขึ้นด้วยมันจะเป็นอ่า active นะครับผมซึ่งไฟตรงกลางเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีการอ่านเขียนข้อมูลลงไปใน SD card ตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็เสียบแล้วก็ทำงานแล้วนะครับผมก็ตัว BIOS นะมันก็จะมองเห็นนี่นะครับผมก็ตัว BIOS เนี่ยมันก็มองเห็นเป็นอ่า primary master ตัวนี้นะครับผมเป็นเอ่อ เอฟ ซี หนึ่งสามศูนย์เจ็ด SD to ซี เอฟ adapter นะครับนี่ครับผมก็ก็ขึ้นแบบนี้นะผม SD to ซี เอฟ Adapter นะครับผมจริงๆแล้วมันชื่อมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผม SD to ซี เอฟ นะก็ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือมันน่าจะเป็น SD to IDE อะไรอย่างนี้มากกว่านะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูในรายละเอียดของตัว drive ตัวนี้กันว่ามันขึ้นอะไรอย่างไรบ้างนะ เมื่อขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะบอกว่าเอออันนี้นะขึ้นอันนี้นะผมไปขึ้น cylinder มี head มี sector ด้วยนะครับผมก็ก็คือมันเหมือนทำมันหลอกว่าอันนี้คือเป็น Harddisk เลยนะครับผมมี capacity ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ capacity ไอ้สามหนึ่งศูนย์สี่หกอันนี้ก็คือเป็นตัวขนาดของ SD card ของเครื่องเราเองนะครับผมก็ตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่สามสิบสองกิกนะครับผมนี่ครับตัวสามสิบสองกิกนะแล้วก็ตัว transfer อะไรต่างๆอันนี้ก็ตั้งไว้เป็นมาตรฐานนะครับผมอัตโนมัตินะครับผม auto ข้างบนตัวนี้นะก็คือเราเราเราก็ไม่ได้เล่นอะไรเพิ่มเติมเลยนะก็เดี๋ยวจะออกจากโหมด BIOS นะครับแล้วก็ลองบูตตัวระบบปฏิบัติการดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการบูตเข้าสู่ตัวระบบปฏิบัติการ Linux ในตัวของ SD Card เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เนี่ยครับก็สามารถบูตได้ตามปกติเลยนะครับผมเหมือนติดตั้งลงบน Hard Disk แบบ IDE นะครับก็อันนี้เนี่ยก็มาดูในส่วนของ File System เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมี device นะครับในส่วนด้านล่างนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเมกะไบต์นะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ที่เป็น แฟต สามสิบสอง นั่นเองนะครับผมก็ในตัวของ Linux เนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็มองเห็นพวก drive ที่เป็น แฟต สามสิบสอง หรือ เอ็น ที เอฟ เอส อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำการเปิดตัว drive ขึ้นมาเป็นค่าเริ่มต้นให้เราต้องไปกดเอาเองนะอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ให้ดูกันนะว่าเออมันก็สามารถใช้งานได้นะบน Linux นะแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขนิดนึงนะผมก็อย่างที่บอกไปก็คือเราก็ต้องสร้าง partition ที่เป็นเอ่อ แฟต สามสิบสอง ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง partition นะครับผมเป็น partition แรกนะก็สามารถที่จะบูตแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมตัวนี้เป็นอ่า Linux ที่เป็นอ่า Debian นะครับผมนะจอแบบ แอล เอ็กซ์ คิว ที นะครับผมก็อาจจะมีหน้าตาแบบนี้นะเพราะว่าส่วนที่ใช้ตัวนี้นะเพราะว่าเอ่อ Debian เนี่ยเขายังรองรับในส่วนของ ซี พี ยู เป็น สามสิบสอง บิตอยู่นะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอ แอล เอ็กซ์ คิว ที เนี่ยมันก็กินทรัพยากรเครื่องน้อยนะครับผมก็เครื่องเก่าๆตัวนี้ครับก็สามารถที่จะลงได้แล้วก็ได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมก็นี่นะครับผมก็สำหรับคนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับผมก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับผมก็เผื่อใครมีแบบ เครื่องเก่าเก็บไว้นะครับแต่ว่าเปิดมาแล้วก็ Harddisk พังอะไรเงี้ยเพราะ Harddisk ตัว IDE มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะไรอย่างนี้ก็เราสามารถที่จะเอาตัวแปลงตัวเนี้ยมาใช้งานได้นะครับผมก็เอาไว้ต่ออายุเครื่องเก่าๆของเราอันนี้ไปช่วงระยะหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะพังไปอย่างถาวรนะครับผมก็เอาไว้ตามนี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมจะเอาตัวการ์ดแปลงตัวนี้เอาไป ใช้งานนะครับผมราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมก็ลองไปหาตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปได้นะครับผมโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับต้องก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ